นี่จ้า มาค่ะมาค่ะ ใครเคยเป็นแบบการบ้าง ไปตลาดเจอซี่โครงไก่เนื้อเยอะๆ คิดเมนูค่ะ คิดคิด <laughs> จะทำอะไรกินดีนะนะโอ้ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูประหยัดงบนะคะ ใครเป็นเหมือนกันมั่งกันชอบมากเลย มีความสนุกในการกินเนาะเพราะว่าได้แทะ <laughs> การจะชวนทุกคนมาทำซี่โครงไก่นึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกันค่ะ สามารถนึ่งเหมือดผักเยอะๆได้เลย เสียดายวันนี้ผักกันไม่มีแป้งเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะซี่โครงไก่ค่ะ การใช้สองโครงเนื้อแบบเยอะๆเลย วิธีล้างซี่โครงไก่ให้หมดคาวนะคะ ใส่เกลือแล้วก็แป้งมันค่ะ ล้างล้างล้างขัด แล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ หลายๆรอบพักให้สะเด็ดน้ำเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ เด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆเลยค่ะ การก็จะใช้รากผักชีหนึ่งราก ใช้กระเทียมจีนประมาณ สี่ห้ากลีบ กระเทียมไทยหนึ่งหัว แล้วก็พริกขี้หนูสวนตามความแซ่บนะคะ นี่ป่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกัน ก่อนอื่นนะการจะมาเพิ่มรสชาติให้กับซี่โครงไก่นึ่งค่ะ อันนี้การจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ สักประมาณสองช้อน ผงปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะอืมเรียบร้อยแล้วป่ะเดี๋ยวเราจะเอาซี่โครงไก่เนี่ยละค่ะไปนึ่งกันตั้งซึ้งเลยค่ะนึ่งนึ่งไปนะคะจนให้ซี่โครงไก่เขาสุกเลยค่ะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเป็นเมนูทำง่ายๆนะกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแซ่บๆมาค่ะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบง่ายๆกันค่ะรากผักชีค่ะแล้วก็กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสวนตามความแซ่บเลยนะ เกลือป่นนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะลงไป เพื่อให้ตำง่ายหลังจากนั้นการก็จะโขลกทุกอย่างนะคะ นี่นะคะการตำแหลกตามกำลังของการนะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวการจะปรุงรสชาติน้ำตาลมะพร้าวนะคะลงไปของการเป็นก้อนนี้หนึ่งช้อนชาได้นะน้ำตาลทรายสองช้อนชา แล้วก็โขลก อีกรอบหนึ่ง การจะไม่ได้ให้ออกหวานนะการจะให้ออกเปรี้ยวนำ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างละเอียดดีแล้วการจะมาปรุงรสชาติกันนะคะการจะใส่น้ำมะนาวคั้นสดนะคะสักประมาณสามช้อน สามแล้วก็ลองคนดูนะ การจะให้ออกเปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็กลมกล่อม ค่ะถ้าเห็นว่าน้ำจิ้มเขาแค้นเกินไปเขาไม่ค่อยมีน้ำให้ใช้เป็นน้ำต้มสุกได้ค่ะนี่ค่ะการจะเพิ่มน้ำต้มสุกนะคะลงไปสักประมาณสองช้อน ค่อยๆใส่นะ ชิมดูแล้วยังไม่เค็มค่ะ กานจะเพิ่มเกลือครึ่งช้อนชานะ ถ้าชิมดูแล้วยังไม่เปรี้ยวเงี้ยค่ะ ก็ใส่ น้ำมะนาวนะคะ ค่อยๆชิมไป อ่าโอเคของการ น้ำจิ้มแซ่บมากบอกเลย สามารถจิ้มกับซีฟู้ดอย่างอื่นได้นะ อืมพวกหมูต้มโอ้ยหมูต้มกระเด็ด หรือจะเป็นปลาหมึกปูมงปูม้าได้หมดเลยโอ้ยน่ากินอ่ะอืมอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวรอซี่โครงไก่สุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจิ้ม นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มพริกเกลือค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ ก็แซ่บๆเลยค่ะ ค่ะถ้วยเดียวเอาอยู่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มพริกเกลือแบบง่ายๆ ไม่ต้องปรุงเยอะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ โอ้โหเปรี้ยวแซ่บกลมกล่อมเลยค่ะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูซี่โครงไก่กันนะคะ การนึ่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคะ นี่เลยเห็นไหม มีความน่ากินค่ะ อย่างที่กานบอกนะ ถ้าใครมีผักอะค่ะ สามารถเอาผักลงไปนึ่งได้ แต่วันนี้กานไม่มี กานใช้เป็นต้นหอมนะคะ ใส่ลงไป ขึ้นช่ายอย่างเงี้ย ใส่เข้าไป จะหั่นเป็นท่อนหรือจะใส่ทั้งต้นแบบของกานนี้ก็ได้ ใส่ให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วกานก็จะนึ่งต่อค่ะ อีกสักประมาณสิบนาทีเนาะสิบนาทีค่ะ กลิ่นหอมโชยออกมาเลยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงเดือดกุ๊กกุ๊กกักกักเปิดดูจ้า นี่จ้า โครงไก่นึ่งพร้อม รับประทานแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าโครงไก่นึ่งเราสุกแล้วค่ะ ให้ดูจากกระดูกนะคะ นี่ กระดูกมีความเปื่อย ประมาณนี้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มพริกเกลือของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เราไปแซ่บกันนะคะ ซี่โครงไก่นึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะทำเป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็เยี่ยมค่ะ ลองมาทำดูค่ะ เจอซี่โครงไก่เนื้อเยอะๆ ลองเอามานึ่งกินแบบนี้ดูนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆรับรองค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแบบประหยัดงบแล้วค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ